สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีสิงห์ Leo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ The High Priestess Wheel of Fortune 8 ถ้วย 1 ไม้เท้า 9 ถ้วย The Fool The Hierophant Temperance The Lovers 7 ไม้เท้า ตัวตนเป็นคนที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวโมโหร้าย เดี๋ยวใจดี เดี๋ยวพูดดี เป็นคนที่มีความลึกลับในตนเองสูงมาก ชอบปิดบังซ่อนเร้น เป็นคนที่มีตรรกะและมีเหตุผลให้กับตัวเองเสมอ เป็นคนที่ชอบเดินทางหรือชอบอยู่ห่างไกลจากญาติพี่น้อง หรืออาจจะต้องไปอยู่ห่างไกลจากครอบครัวญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง การเรียน การศึกษา ค่อนข้างจะเป็นวิชาความรู้ที่ต้องค้นคว้าเอง ต้องพยายามศึกษาและทำความเข้าใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ประสบผลสำเร็จดี อาจจะช้านิดนึง หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเบื่อไม่อยากเรียน อยากจะเปลี่ยนสาขาวิชาคณะใหม่ ซึ่งสามารถทำได้ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนอยู่ หรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกศึกษาหรือเรียนในอนาคต นิเทศศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงานอาชีพมักจะเป็นงานที่ ทำในเวลา คนอื่นพักผ่อน หรืออาจจะเป็นงานที่เป็นกะ จะทำงานอะไรก็ตาม อาจจะมีกะ มีเวร มีผลัด แล้วก็เป็นงานที่จะต้องเดินทางหรืออยู่ไกล จะต้องอาศัยไม่เป็นที่เป็นแหล่ง คือแค่ชั่วคราวเท่านั้น ประเภทงานประเภทอาชีพ ชนิดงานชนิดอาชีพ Pretty MC VJ DJ พนักงานในโรงงานที่ทำงานเป็นกะเป็นผลัด นักวิเคราะห์ นักวิจัย นักเก็บข้อมูล นักสำรวจ นักวิชาการ ช่างรับเหมา ช่างก่อสร้าง ช่างด้านโยธา วิศวกรด้านโยธา ด้านการทาง การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะมาจากงานประจำ ส่วนน้อยที่จะได้เป็นก้อนหรือเป็นงวด งานมีขึ้นมีลง รายได้ก็มีขึ้นมีลงตามงาน ไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บ มีแค่เพียงพอใช้จ่าย ควรจะวางแผนการใช้จ่ายให้ดี โชคลาภ ไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงหรือการลงทุน ส่วนใหญ่จะต้องหามาเองจากการทำงาน หากอยากเพิ่มพูนทางด้าน เงินรายได้ ควรจะทำงานเสริมในช่วงนอกเวลาของงานประจำ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออาจจะทำงานมากเกินไป หรือทำงานในช่วงเวลาที่ควรจะพักผ่อน อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ ส่วนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรืออุบัติเหตุใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักครอบครัวคนโสด อาจจะมีพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายแนะนำมาให้ ลักษณะท่าทาง ถ้าเป็นชายก็จะมีใบหน้าที่หวาน หรือดูอรชรอ่อนแอน หรืออาจจะนิสัยเหมือนผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะนิสัยห้าวๆ หรืออาจจะตัดผมสั้นแล้วดูแมนๆ ดูเหมือนไม่ใช่เพศหญิงประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นพวกประเภท เพศเดียวกันมารักมาชอบ ส่วนคนที่ไม่โสด ความรักก็ยังหวานชื่นดี แต่ว่าก็มีในเรื่องของการงานที่ยุ่งมาก ต่างคนต่างก็ทำงาน ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาพบเจอกัน